จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมานะถุงเล็กๆอย่างนี้นะครับ กรีดเข้าไปดูเลยครับไม่น่าซับซ้อน เผื่อของไม่ตรงปกจะได้จัดการถูกนะครับ ภาษาจีนมาเลยทีเดียวครับ นี่ U Kicker นะครับมันคืออะไรนะครับ แต่ผมเดาๆแล้วนะว่า น่าจะเป็น อุปกรณ์ไว้ตัดยาเม็ด เพิ่งสั่งไปแต่ส่งมาเร็วมาก หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ใช่จริงด้วย ที่ตัดยาเม็ดนะครับ แล้วมันใช้ยังไงนะ ก็ สไลด์รางเลื่อนอันนี้ข้างหลังนะ เก็บยาเม็ดได้ ต่อมาด้านหน้านะครับ หลักการใช้งานคือ เปิดฝาขึ้นมานะ แล้วก็วางเม็ดยาลงไปตามไซส์นะครับ แล้วตรงนี้จะมีใบมีดอยู่ นะ ค่อนข้างคมด้วยนะครับ ก็วางเม็ดยาลงไป แล้วก็ สับลงมา ตรงนี้ก็จะทำการตัดเม็ดยาของเรานะครับ แล้วก็สามารถ โกยเก็บลงมาด้านล่างได้ ซึ่ง ที่เลือกรุ่นนี้มาเนี่ย เพราะว่าสามารถถอดตัวนี้เป็นยางนะ สามารถถอดออกมาล้างได้เผื่อใคร ตัดยาแล้วเป็นยาผงมันกระจุยออกมานะ จะได้ไม่ปนเปื้อนยาอื่นก็สามารถล้างได้ตัดยาไป นะอันนี้ก็ใบมีดนะเนี่ยดูเหมือนใบคัตเตอร์ ก็น่าจะคมอยู่นะ แล้วก็ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งเรื่องระวังโดนน้ำแล้วเป็นสนิมไหมนะใช้ก็ต้องระวังนิ้วกันนิดนึง อ่ะก็วางประมาณนี้แล้วก็เอายาหรือ เม็ดที่ต้องแบ่งวางแล้วก็สับลงไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมหายาที่ต้องตัดจริงๆมาให้ดูแล้วกัน ส่วนข้างล่างก็สามารถเก็บยาที่รอตัดได้ว่างั้นเถอะ โอเค อันนี้ราคาไม่แรงนะก็เลยเอามา อันที่แรงๆก็มีเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะ เอามาทำไม เพราะว่าใช้แค่ตัดยาเฉยๆโอเค ก็ได้ของตรงปกนะ เรียบร้อยดีอันนี้ฟังก์ชันที่ดูไว้ก็ใช้งาน ไปละ เดี๋ยวรอบหน้าหายามาตัดให้ดูนะครับ ไปนะฮะ แท็กตัว Product เอาไว้นะครับ ใครจะซื้อ ก็ไปดูได้เลย ถ้าต้องตัดยาให้ใครที่บ้านนะครับ